สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของครบวันครบข่าวค่ะ พบกันวันนี้ 1 มิถุนายน 2556 กับคุณชมนันท์และดิฉันนิรัชยาค่ะ
ครับ ไปต่อที่การประกวดการออกแบบเครื่องประดับนะครับ โดย GIA ก็จัดการประกวดออกแบบเครื่องประดับ Create Your Own Way Legacy จากจินตนาการนะครับบันดาลใจสู่ความงามอันเป็นหนึ่ง หาสุดยอดนักออกแบบอัญมณี ชิงรางวัลคอร์สเรียนจาก GIA และเงินมูลค่าสูงกว่า 900,000 บาทครับ จากความเชื่อทางจิตวิญญาณผ่านมุมมองอันสวยงามนำมาผสมผสานกับความพรั่งพราวของดวงดาวบนท้องฟ้านะครับทำให้มีผลงานเครื่องประดับชื่อ The Amulet Collection ของ JMW Currents เต็มไปด้วยความวิจิตรงดงามและน่าหลงใหล ที่ตั้งใจนำมาให้เยาวชนและผู้ที่สนใจได้ศึกษา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักออกแบบเครื่องประดับในไทย พร้อมมาบอกเล่าถึงประสบการณ์และแรงบันดาลใจตลอดจนเส้นทางสู่ความสำเร็จ ในงานแถลงข่าวการประกวดการออกแบบเครื่องประดับในหัวข้อ Create Your Own Legacy จากจินตนาการบันดาลใจสู่ความงามที่เป็นที่หนึ่ง เวทีที่หาสุดยอดนักออกแบบอัญมณี หากกล่าวถึงเวทีการออกแบบอัญมณีในเมืองไทยยังมีน้อยทำให้การพัฒนานักออกแบบอัญมณีรุ่นใหม่ยังอยู่ในกลุ่มที่เล็ก ด้านนักออกแบบเครื่องประดับอัญมณียังเห็นว่าการออกแบบอัญมณีมีความยากในตัวทำให้คนสนใจในเรื่องนี้น้อย การมีเวทีเปิดกว้างมากขึ้นจะช่วยกระตุ้นนักออกแบบรุ่นใหม่ และอุตสาหกรรมเครื่องประดับให้ดีขึ้นด้วย
คือสำหรับสายเลือดใหม่นะคะก็คืออยากจะให้เขาเนี่ยจริงๆคิดว่าสำหรับการเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะบางคนมองว่ายาก อะไรอย่างงี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณแค่เป็นดีไซเนอร์หรือนักออกแบบเนี่ยมันก็คือ step แรกแหละ อย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากจะให้มีความเปิดกว้างในเรื่องของความคิดแล้วก็พยายามศึกษาเอาวัตถุดิบหลายๆอย่างเนี่ยเอามาปัจจุบันนี้เนี่ย trend เนี่ยมันไม่ได้เน้นแล้วว่าคุณจำเป็นจะต้องนำแค่เพชรอย่างเดียวมาออกแบบเป็นจิวเวลรี่คุณจะสามารถนำวัสดุหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเชือกเป็นพลอยเป็นหินเป็นอะไรพวกนี้เอามาออกแบบเป็นจิวเวลรี่ได้หมดเลยและเนี่ยก็คือถือว่าเป็น step แรกแล้วที่คุณได้ก้าวเข้าไปเพียงแต่ว่า
โครงการประกวดการออกแบบเครื่องประดับในหัวข้อ Create Your Own Legacy จากจินตนาการบันดาลใจสู่ความงามที่เป็นที่หนึ่ง ค้นหาสุดยอดนักออกแบบอัญมณี กิจกรรมฉลอง 20 ปี GIA Campus องค์กรตรวจวิเคราะห์เพชรพลอยสีและมุม รวมทั้งวิจัยและสถาบันการศึกษาชิงรางวัลคอร์สเรียนจาก GIA และเงินสดมูลค่ากว่า 900,000 บาท สามารถส่งผลงานได้ตั้งแต่ 1 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนี้ที่ www.facebook.com/giathailand หรือเว็บไซต์ www.giathai.net ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วง
ครับ ทั้งหมดนี้คือครบวันครบข่าวในวันนี้นะครับคุณนิรัชยาหมอนทองผมชมนันท์วันเนตรพร้อมกับทีมข่าวต้องขอลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ